สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังความฝันของเจ๊วันนะครับ และมีเด็ดๆ จากเจ๊วัน สิเด็ดส่ำใดครับผม มาฟังจากทางช่องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ วันนี้มังเจ๊วันหยิบตัวใดครับผม
ปู่ว่าค่ายแม่สมพรค่ะ ค่ายแม่สมพร 98 บาท วันก็เลยเอาไว้ก่อน
98 นะครับ
98
98
ค่ายแม่สมพร
เจ๊วันจัดตัวใดเนาะค่ะ
98 89 ค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ายแม่สมพร 98 บาท
98 89 เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าปู่คือว่าจั่งซี้บัดนี้
ว่า
แม่สมพรถามว่า มันถืกบ่ล่ะปู่ มันสิออกบ่ล่ะ แม่นบ่ แม่นอันเขาให้ออกก็คือว่า อันเขาให้ออกมันก็ถืกว่าซั่นปู่ว่า
เข้าเลยค่ะเนี่ย ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนาะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาดโทษ
เอาจัดเดี๋ยวเดียว เอาก่อนยันแม่ครูไม่เอา 98 แม่สมพร
98 นะครับ
ใช่ แม่สมพร
98 เลยนะ ค่ายแม่สมพร
ใช่ ปู่บอกว่า
ใส่จักบาทอาจารย์หยิบมือนั่น ค่ายแม่สมพร
98 บาท
98 บาทครับ แต่ว่าบ้านเลขที่ 99 ทับ 99
บ่แม่นค่ะ บ้านเลขที่ 990
เออ 990 ครับ
ทับ 98
ทับ 98
ทับ 98 นะครับ
แต่ว่า 90 นี่มันจัดไว้หลายแล้ว พอฝันจะต่องวดจำได้บ่ค่ะ ที่มีคนที่มันบอกให้พี่เจี๊ยบฟังว่ากระซิบกันอยู่ในป่ากล้วย
โอ้ แม่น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 กระซิบกัน
เจ๊แตงโมก็มาฝันเกี่ยวรถคันนี้
โอ้ 90
ว่า ขี่รถขึ้นโน่นเหรอค่ะ ตกลงข้างล่าง ตกลงข้างล่างนะคะ
ตกลงข้างล่าง
บ่แน่อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้ <laughs> ตกลงข้างล่าง
ค่ะ
90 นี่ มีคนฮ้องมาบอกว่าในป่ากล้วย
แม่น
90 ก็เลยฝันว่ามีคนขี่รถคันนี้ไป นี่ซอสเดียวค่ะ ไอ้มหาเฮง ตรวจมื้อเช้านี่ค่ะ
ซอก
โอ้ยค่ะ
ที่จริง
เอ้า งวดที่แล้ว
ฮะ
เสื้อไผ่อีกแล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วว่าจะตรวจแล้ว
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
มีแต่
แตกอีกแล้ว
มันมีทุกช็อตดิพี่มหาเฮง มันมีทุกช็อต
นี่วันที่ 9 นึง
งงเลยผมก็ได้
รางวัลที่ 5 อ้าว สองใบ
สองใบอีกแล้ว
รางวัลที่ 5 สองใบ
อ้าว พี่น้องเอ้ย
อันยังบ่ค่ะ ปู่บอก 993 แม่นบ่งวดนั้น
ครับผม
ใส่ค่าย 93 บ่ค่ะ
ครับ
ว่าก็ได้หาซื้อ 93 ไว้ ว่าก็ว่าตรวจหกตัวเลยค่ะ
เช็คดูเลยค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ค่าจะกินปีใหม่
ไปฉลองปีใหม่
มื้อเช้านี่เสี่ยเอก เออ มื้อเช้าเสี่ยเอกมาลอยตรวจลอตเตอรี่เมีย
ฝันค่ะ ฝันตอนที่แจ้ง ฝันว่า
พี่น้อง
มีคนโยนเงินให้เป็นมัดเป็นมัด เขาเอาเงินวันไปว่าซั่น วันเลยนำเอาค่ะ นำเอาของเขา เขาเลยโยน เอาอยากได้หลายบ่ว่าซั่น เขาเลยโยนให้ วันเลยฮับเขา ฮับเอาเป็นมัดค่ะ สี่มัด ตำรวจเลยมาจับวัน
อันนี้คือนี่
จับ ค่ะฝันตอนที่แจ้ง เลยว่าตำรวจเลยมาจับ จับแล้วแล้วเอาเงินมันไปเหมือด เอาไปเอามาตรวจสอบว่าซั่นค่ะ ว่าแม่นบ่แม่นของเจ้าบ่ซั่น
เออ
เอาเจ้าสิมาตรวจสอบหยังกับเงินข่อยตัวนี้ซั่นแต่ว่าในฝันคือจังนั่งอยู่กับคือจังน้องผู้หญิงสองคน ผู้ขายลอตเตอรี่น่ะ
อืม
เขาเลยขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่าซั่น
ครับผม
อืม
นั่งถ่ายกันสามคนผู้หญิงทั้งสามล่ะค่ะมันก็นั่งหม่องกลาง
อืม อืม
โอ้ว่านั่งถ่ายว่านั่งถ่าย
อืม
ครับผม
สองคนนี่นั่งนี่ เพิ่นเลยถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้เอาถ่ายแล้วแล้วเขาเลยเอาเงินนั่นไปหมดเอ้าก็บ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลยว่าจั่งซี้
อืม
เจ้าคือสิเอาเงินไปหมดโอ้ยตำรวจเพิ่นเอาไปหมดแล้วนั่น
โอ
ตื่นขึ้น้มาเลยเห็นเสี่ยเอกนั่งตรวจลอตเตอรี่อยู่ค่ะ
เออ
เอ้าเจ้าตรวจลอตเตอรี่ที่ทุกเทื่อเพิ่นสิบ่ตรวจนะคะเพิ่นว่าเอ้ยอย่าฟ้าวตรวจเถอะ
อ่า อ่า
บัดนี้เลยเอ้าตรวจให้นำแหน่ซั่นของเพิ่นน่ะ
ตกใจมันเขียวขึ้นมาบัดนี้
ค่ะ
<laughs> อิหยังเขียวอิหยังเนาะบัดนี้
ของเพิ่นสแกนได้ของมันสแกนบ่ได้
ส่วนมากคันหลุดสองตัวไปแล้วก็บ่อยากตรวจไปเลย
เออไม่อยากตรวจเนาะ
แม่นค่ะ
เนาะ
ก็เลย
เอาค่ะ
เออ
ทิ้งไว้
ว่าก็ได้เอาถุงให้คันบ่ถือก็เอาใส่ถุงไว้นี่ล่ะ
อ่า
ระหว่างสิก็สิได้คือปูว่าตัวใส่กระสอบไว้แต่เผา
โอ
สิได้เผาเจ้าของนี่ล่ะ
้
โอ้วันนี้ 52ใบเลยนะคะ
ปูว่า แม่นค่ะ
โอ
อืม
ได้สองใบ้ก็คือ
ครับผม
อืม
198093จะได้เขียวมาอันนี้ก็จักหยังเอามันก็เขียวเอาเขียวมันก็ได้เงิน
เออ
ยังบ่รู้อยู่ว่าเจ้าของถือรางวัลมันถือรางวัลที่ใดล่ะนะ
แตกแล้วที่หอปู่ครับ
ขาดมาถึงพี่น้องเนาะ
ค่ะ บ่คิดว่าสิได้สองใบตอนนั้นยิ้มแล้วรวยได้
ลาบร้อยก็คือลาบร้อยพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นหมดเจ๊วันหนึ่งหาที่
อันนี้ 97 979ท่านได้แม่นค่ะ
โอ้ 979ยังไม่ขึ้นอีกเลยวันนี้โอ้
ยังไม่ขึ้น ถ้าขึ้นพร้อมกันเสียเอกว่า
ยังไม่ขึ้น
เลขหน้าเลขหน้า
สามตัวหนาได้มาให้
เจวันคุ้มสิไปขึ้นอยู่ว่าอย่าเพิ่งให้มันตรวจได้ว่าซั่น
ขึ้นพร้อมกันทีเดียวโอ
แม่นค่ะเสียว่าอย่าฟ้าวขึ้นเจ้า
้ 9979ดูประจำวันที่30ธันวานะคะ
แม่นค่ะ
โอ
แน่นอน้ค่ะแน่นอน
ยแล้วว่ามันงวดนี้
นี่ค่ะ
ใช่แน่
ที่ว่าดอกมันจะถือ
ว่านี่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ไว้
30ธันวา
ครับผม
เออ
โอ้ย
198093รางวัลที่
โอ้
5ได้สองใบค่ะ
หาลางคนได้ความแล้ว
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
ความแล้ว
อันนี้แบบว่าเหลือขอนถุงผมนี่
หนึ่งเขาบ่แห้งแล้ว
เออ
เหลือตรวจแล้วมันตรวจแล้วในเครื่องนึงเหลือขอนถุง
อื
ได้เอาให้เสกเอกตรวจดูเอ้าเนาะเพื่อปูสิให้รางวัลน่ะเนาะให้ปูตรวจให้พวกที่เหลือน่ะ
ม อืม อืม
อันนี้ว่าเอ้าเอกตรวจแล้วเนาะเพราะมีอันกระจิตกระใจสิตรวจแล้วนะคะ
เออ ไม่เห็นเลขท้ายเลยเต้
เออ
เออแต่ว่าเลขท้ายไหน
อืม
เจ๊วันก็หยิบมามากเลยนะกวาด 63
อืม
แมนค่ะ 63
ครับผม
แต่ว่า
63หลายค่ะ
63แต่ว่ามันเป็น36
แมนค่ะมันบอกตกกลับ
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่า9 93กับ63มันออกมาหลายแต่ว่า39ผัดกลับ
เออ
ครับผม
ค่ะก็ซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละค่ะน้ำน้อง
เออ
ครับผมอืม
เพิ่นนี่แหละสั่งน้ำน้องเพิ่นออกมาส่ง
อ
แมน
อันืพี่ฝันว่าเนาะเอา93ไว้พี่นะเด้อสามีเท่าไรเอาไว้หมดนั่นล่ะกับ63มาสั่น
ม ครับผม
ค่ะ แบบบ่ได้นี่แหละมันก็บ่คิดว่าสิถูกเนาะ มันก็ถูกยากแต่ตั้งหกตัว
โอ้
โอ้
นี่
ย
ถ้าสาม
บ่ถูกง่ายๆ
หายากเลยพี่น้องเลยครับ
ตัว
เด้นี่ไอ้มาหาแห่งนี่เอา
สามตัวหน้าก็ยัง
ลาบร้อยลาบร้อยพี่น้อง
เนี่ยเห็นบ่
ขั้นรุด
รางวัลทำความดีค่ะ
ครับผม
ปูมอบให้เนาะเพราะว่าวันที่6ก็คือจัดงานเนาะ
ครับผม
แมน
ใส่ใจหลายอย่างปู่อาจสิให้ของขวัญนี่แหืละค่ะปีใหม่
อ ม
นะ
สำหรับมื้อนี้ แนวทางวันที่ 17
ค่ะ
สิฮอดนี่เจ๊วัน
ค่ะ
เหมาตัวไหนเนี่ย
ก็มี
เอาไปขึ้นล่วงหน้าเลย
เอาไปขึ้นล่วงหน้า ไปนี่เลย
เอานำไปนี่เราไปยังไง
อันก็คือ 90 นี่ก็มีค่ะ
90
90 ก็จัดไปแล้ว
โอ้ 90
90 จัดไปหลาย
90 แม่นฝันตั้งต่องวด
แม่นค่ะ 90 นี่ฝันแต่ต่องวดค่ะ
ว่าแม่ครูกับนกเจี๊ยบนี่ซุบซิบซุบซิบกัน
แม่นค่ะ
รางวัลที่ 1 ว่าซั่น
มีการมาบอกว่า
โอ้
สิอักเอาผู้เดียว บัดนี้ก็เลยมีคนฮ้องมาค่ะ 90 ว่าซั่น แต่ว่าแม่ครูกับอันพี่นกเจี๊ยบน่ะคุยกันเรื่องเลข 44 ว่าซั่น
44
44
ค่ะ
หยิบง่ายหยิบง่ายค่ะ 44 ค่ะ
บัดนี้มันเลยว่าได้มีคนฮ้องมา
เออ
90 ว่าซั่น
ครับผม
เอา
90 นะคะเด้อ
มันก็ได้มาเอาร่วมกันเป็น 490
โอ้ ครับผม
แต่ว่าอย่าลืมว่า
490
94 นี่ปู่ตาฮ้องต่องวดหุนหวยหลาย มื้อไปเบิ่งหนังวัดป่าโนนจำปามาหาเฮง
นี่ค่ะว่าจะจัดมาแล้ว 90 นี่
90 นะคะ
เอา 90 เข่งๆ เลยค่ะนี่
เข่งๆ เลย
เพราะว่าเห็นปู่เขียนเลขอีหยังให้
ครับ
09 บ่
อ๋อ
วันได้ไปเบิ่งอัน
เขียนกลับหลังเพิ่น
เออ
แม่นเขียนกลับหลัง
เขียนกลับหลังนะครับ
วันได้เบิ่งวันเลยว่า เบิ่งจังหนึ่งคือเลข 6 ไทย
มันก็
เบิ่งจังหนึ่งคืออย่างนี้สิเพิ่นหมุนจังซี่บ่ เราขีดขึ้นจังซี่ คือเลข 6 ไทย วันเลขซื้อ 60 ไว้นำค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
ครับผม ครับผม
แต่ว่าปู่ฉันน้ำมะพร้าวก็มีแต่ว่า 6 เนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมเนาะ
90 60 นั่นแน่เนาะ
ค่ะ 90 60
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นก็กลับ
93 ออก 63 36 แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ อย่าลืมนะคะเนาะ อันนี้ก็คือ
นี่
เลขอันที่ได้ยินปู่บอกว่า บ้านแม่สมพรเนี่ยเขียนป้ายขึ้นไว้เด้อ
เออ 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 เออ
990
ครับ
ทับ 98
แม่น
แต่ว่า 98 ปู่ว่า แม่สมพรก็ถามปู่ว่าสิออกบ่ล่ะ มันก็เลยกระจับไว้อยู่ เพื่อมีรางวัลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพื่อมีเลข เพื่อเป็นเลขท้าย
นี่ไง 998 หอประทับเลขที่ 998 ใช่ไหม
998
แม่นค่ะ แม่น แม่น โอ้ย อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวก็ได้ 998 บ่แน่ อันนี้ก็คือพอดีเพิ่นมา เพิ่นมาพอดี
โอ้
จะหยิบจับไว้เพื่อมีรางวัล เพราะว่าฝันดีซะเหลือเกินค่ะ
น้ำปู่บอกค่ะแหละ
ฝันว่า
ว่าจะมา
ฝันว่าเสี่ยเอกถูกตำรวจจับ
เออ
ฝันว่าวันถูกตำรวจจับก็บ่แน่ ว่าจะคิดว่าสิเป็นงวด งวดนี้สิถือรางวัล ก็เลยมาตรวจจะได้รางวัลมื้อนี้
เลยฮ้องแต่เช้าเลย
ไม่ได้ฮ้อง
ร้องจนเสียงหลงเลยว่าเศร้าฮ้องเลยเดี๋ยวนี้ใจเอกก็จน
ว่ามันสิเป็นรางวัลงวดนี้มีฮอดได้บอก
ค่ากินปีใหม่อยู่เพิ่งตรวจ
ค่ากินปีใหม่อยู่สิอย่าฟ้าวตรวจว่าซั่น อย่าฟ้าวเอาไปขึ้นเงินว่าซั่น ถ่าขึ้นพร้อมกัน เอาสิถ่าขึ้นพร้อมกัน อีหยังก็บ่รู้ว่าสิขึ้นพร้อมกัน
เออ
ค่ะ ก็เลยมาตรวจ
ไม่แน่เด้ ไม่แน่เด้นะเจ๊วันเนาะ
ค่ะ ก็บ่ได้อันฝันก็บ่แน่นะคะเนาะ มันก็บ่เข้าหลายงวดแล้ว มันอาจสิเว้นงวดไปก็ได้
ไม่แน่ว่าที่อาจจะมาก็ได้
เพราะว่า
ทุกอย่างมีความเสี่ยง
แม่นครับ
ไม่ซื้อตั๋วขาเจ้าของรถเกียรติแตงโมน่ะ โอ้ย
มื้อนั้นคือมาขึ้นหอปู่คือว่าสิ
เลขตั้งหกตัวเนาะ
ปู่ก็ว่าอีหยังก็อันประตูโค้งบ่
ครับ
90เด้ แล้วก็ให้นาคน้อยหาบน่ะ ข้างละ 90
ครับผม
หาบ่ว่าซั่น แต่ว่ามันได้ยินว่าหาบ่นะ หาค่ะปู่ <laughs> ก็เลย
โอ้
950 นี่แหละค่ะ
950
ถ้า 50 นี่แม่ครูก็ได้เป็นตัวเลยนะ มหาเฮง
โอ้ ที่เพิ่นฝัน
เพิ่งเมื่อวานนี้เอง ก่อนที่จะไป
เพิ่นฝัน เพิ่นฝัน วันเกิดเพิ่นพร้อม อายุเพิ่นพร้อม
แม่น แม่น อายุ
วันเกิด
คู่ 50 อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าทะเบียนรถก็เดียวกันเนาะค่ะเนาะ 509 590 นี่
โอ้
คือเฮากลับ
อยู่ในคันนั้นตัวนี้
แม่นค่ะ ในคัน คันนี้แหละค่ะ แม่น เพราะว่ากับฝันเกี่ยวคันนี้ มันก็เลยซื้อไว้ เสก็จัดหลาย
อ๋อ ทุ่มคักๆ เลย
แม่นค่ะ
หมดนี่เลย
ครับผม
วาดไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันไปขึ้นล่วงหน้าไว้แล้ว ตรวจว่าแล้ว
ตรวจแล้วครับผม ค่ากินปีใหม่อยู่ ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ เจ๊วันครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ